ครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิพามาต้มแซ่บนะครับต้มยำหรือว่าต้มเล้งนะครับ ผมก็ไปได้ขาหมูมาครับเนี่ย ขาหมูนะครับ แล้วก็กระดูกเล้งครับ เป็นผมจะต้มกระดูกเล้งกับขาหมูสองอย่างนะครับ ต้มซดน้ำนะครับช่วงนี้อากาศมันก็ เย็นลงนะครับเหมาะกับการซดน้ำมันนี่ผมต้มน้ำไปเดือดแล้วเด้ครับ ก็จะใส่ เครื่องต้มยำลงไปนี่ครับก็จะมีพริกแห้ง ใส่เข้าไป พริกแห้งตำกับพริกแห้งเม็ด นี่ครับใส่ บัดนี้ก็ใส่กระเทียมบุบ นะครับ ตะไคร้ <coughs> บุบอืม แล้วก็รากผักชีครับนี่ตัวที่เด็ดเลยเฮ็ดให้หอม นะครับ <coughs> บัดที่นี้ก็ใส่หอมบุบ สักสามสี่หัว <coughs> โอ้พริกเตะจมูก ทีนี้ก็ใส่ นี่ครับใบบักกูดน้ำ นะครับเครื่องต้มยำนะครับ ในนี้ก็ใส่ นี่ครับ บักขามเปียก <coughs> ใส่ไปเดี๋ยวพอประมาณก่อนเดี๋ยวเราจะเฮ็ดน้ำจิ้มกิน <coughs> ใจ อีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวจมูกเลยพริกแห้ง นี่ครับ กระดูกเล้งกับขาหมูนี่ผมต้มไปรอบนึงแล้วนะครับต้มไปสามสิบนาทีนะครับต้มไปเพื่อให้พังผืด <coughs> พวกเลือดพวกหยังมันออกหมดแล้วนะครับบัดนี้ผมก็สิมาต้มอีกเทื่อนึงอันนี้ต้มแล้วสิกินเลยตัวนี้ต้มแล้วปรุงเครื่องนะครับสิต้มอีกบ่โดน เพราะว่า <coughs> มันเปื่อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอาใส่เลยนะครับ นี่ครับ <coughs> ใส่เข้าไป <coughs> มันนิ่มแล้วได้ครับต้มต้มจนนิ่มแล้วนะครับ อันนี้ผมสิมาต้มปรุงเครื่อง อีกรอบหนึ่งซื่อๆนี่ใส่เล้งน้ำ คนคนกินแล้วหมา หน่อยหมายังได้เห็นน้ำพร้อม นะครับนี่ ขาหมู เล้ง ใส่ลงไป เนี่ยใส่ลงไป อืม อันนี้ต้ม นี่ครับ เหลืออยู่หลายเติบอยู่ครับผมซื้อมาสองกิโลนะครับ อืมวันนี้ก็สิต้ม ให้มันเดือดนะครับ ต้มให้มันเดือดก็สิมาปรุงรสนะครับ กับผมเดี๋ยวใช้ผมจะใช้ซีอิ๊วขาวไปพร้อมเลย นะครับ เนี่ยมันจะได้หอมเข้าไปในเนื้อ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยสักหน่อยนึงมันสิกลมกล่อมนะครับ ตามจริงไม่ต้องใส่ก็ได้ผู้คำผู้ใดบ่มัก นะครับ ใส่ นี่ครับรสดี ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ แต่น้ำปลาผมสิบ่ทันใส่นะครับ ย่านมันข้าวมันหยังนะเพราะว่าผมใส่เกลือไปแล้วในน้ำต้มตอนต้มน้ำเดือดเพราะอันนี้ บัดที่นี่ก็ เอาใบมะกรูดใส่หมดไปนี่ใบมะกรูด อืม ทีนี้เขาก็ต้ม ให้มันเปื่อยอีกรอบนึงจักสามสิบนาทีก็สิได้กิน นะครับ เปื่อยๆเสียบๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ อุณหภูมิลดนะครับ เย็นขึ้นเท่ากับ อันนั้น ดูแลสุขภาพนะครับ อันนี้ก็ซดน้ำมันร้อนกินก็ข้าวสวยร้อนก็แซ่บคักเลยครับ เอาทีนี้ผมก็สิต้มไปนี่จักประมาณสามสิบนาทีคงสิได้กิน ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็สิ มาเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ กิน เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะครับ ตัวนี้ก็ปรุงรส ไปคร่าวๆแล้วนะครับ พอมันเดือด มัน ผ่านไปจักหน่อยนึงสามสิบนาทีก็มาชิมเบิ่งนะครับนี่แหละครับแซ่บครับเห็นโกบๆเลยครับ กระดูกหมู กินมันปากครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับเมนูนี่ครับต้มแซ่บกระดูกหมูหรือเขาเอิ้นต้มเล้งหมูนี่แล้วแต่ต้มยำอืม รสก็สิออกจัดๆเปรี้ยวๆ เข้มๆปลาแรมนะฮะกลมๆนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งครับ ตอนมันสุกแล้วเราก็สิได้ปรุงกิน แซ่บครับซดน้ำนวล